ตรงกับวันที่ 17 มกราคม 2529 แนวทางของการปฏิบัติธรรมวิปัสสนา เราอย่าหยุดอยู่คงที่ เมื่อขึ้นไปได้ ก็ขึ้นตั้งแต่อิทธิบาทสี่พละห้า โพชฌงค์7มรรค8ขึ้นไปอเนญธรรมแล้วก็ขึ้นไปโคตรภู มันหนักขึ้นไปเรื่อยแล้วทำสังเกตได้ดีเลย เมื่อไรเราทำไปตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ <coughs> ขึ้นวิปัสสนาไป เจริญอิทธิบาทสี่พละห้า แต่เมื่อมันแก่กล้าก็เป็นอินทรีย์ หรือสัมผัสทันทุกอย่างนั่นเราเรียกอินทรีย์ <coughs> ศรัทธาแก่กล้าวิริยะแก่กล้า สติแก่กล้า สมาธิแก่กล้า ปัญญาแก่กล้า ฉันทะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา สัมผัสเกิดถึงก็ทันทันที แล้วขึ้นไปโพชฌงค์ให้ละเอียด โพชฌงค์นั้นภาวนาเที่ยวเดียวไม่ต้องหลายเที่ยว พอถึงโพชฌงค์ลงแล้วก็ขึ้นไปมรรค ขึ้นมรรคก็ ภาวนาทำความเห็นไปด้วย เพื่อว่า ต้องทำความเห็นว่า สัมมาสมาธิ เห็นชอบเห็นอะไร เห็นชอบคือเห็น อริยสัจสี่คือทุกข์ สมุทัย นิโรธและมรรค เราต้องรู้จักตัวนิโรธที่ทุกข์มันดับเราละได้นั่นเป็นตัวนิโรธมันเกิดทันทีนั่นแหละ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจเรียกว่าทุกข์ การที่อะไรมาสัมผัสอย่างหนึ่ง หรือนิวรณ์อันหนึ่งอันใดขึ้นมาก็ตามมันเป็นทุกข์ทั้งนั้น ต้องละ อ่านความเห็นทำความเห็นว่า เห็นชอบคือเห็นอะไรเห็นทุกข์เห็นทุกข์ เห็นเหตุที่ทุกข์เกิด เห็นนิโรธ เห็นมรรค แล้วที่ตัวที่สองสัมมาสังกัปโป ดำริชอบ ทำความเห็นนี่กัน คือดำริชอบคือความคิดเกิด คิดชอบคิดยังไง คิดออกจากกาม หนึ่งออกกามมาแบ่งเป็นสองหนึ่งออกจากวัตถุกาม สองออกจากกิเลสกาม วัตถุกามนี่เราออกมาแล้วเรามาเป็นนักบวช ออกมาอยู่วัด เราไม่ติดอยู่ในบ้านในช่องใน ญาติบริวารทั้งหลายไม่มีแล้ว เรียกว่าเนกขัมมะ ไอ้คำว่าเนกขัมมะเนกขัมมะคือออกบวชนั่นแหละ แล้วก็ดำริในการที่ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เรามีหรือไม่ล่ะ ถ้าเรามีอยู่เราก็รู้แหละ ที่ใจเรา คิดเบียดเบียนผู้อื่นจึงคิดจะด่าจะว่าเขาอิจฉาริษยาเขา อะไรเหล่านี้แหละ มีหรือไม่ถ้ามีก็ละเสีย ตั้งสัจจะลงไปเสียจะไม่มี และดำริ ข้อที่สาม ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่นนี่ คือคำว่าพยาบาทคือที่เราโกรธใครเราจำเอาไว้ไม่ยอมลบเรียกว่าพยาบาท คิดจะแก้แค้นตอบแทนอยู่เรื่อย นี่ไล่ตัวอย่างนี้ พอขึ้นสัมมาวาจา คือ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเหลวไหล เสีย แล้วถ้าเราทำผิดศีลข้อวาจานี้ ในวันนี้ เราก็รู้ทันทีว่าอ๋อวันนี้พูดหยาบไป อ๋อวันนี้พูดเหลวไหลไป วันนี้พูดส่อเสียด ยุแย่ผู้อื่นไป นี่ มันก็รู้แหละ อันนี้เราก็ได้ ระมัดระวังต่อไป นี่สัมมากัมมันโตทำการงานชอบ เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม เราไม่มีอยู่แล้วก็พ้นไป สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบ เราเป็นสมณะเป็นผู้บวช เราบิณฑบาตเลี้ยงชีพ เราไม่ได้ ประพฤติผิดนอกลู่นอกทาง จะไปค้าไปขายไป ทำอะไร ที่ผิด วินัยเราไม่มี เช่นพาเครื่องรางของขลังอะไรเหล่านี้ไม่มี อาชีพของเราบริสุทธิ์ ว่าไป สัมมาสติ ข้อ7กายเวทนาจิตธรรมที่เรานั่ง ปฏิบัติอยู่นี่อะไรกระทบกายเราก็รู้เราก็ละ อะไรเกิดขึ้นที่จิตเราก็รู้เราก็ละ เวทนาต่างๆที่เกิดกับกายกับจิตเช่นมันทุกข์มันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาวอะไรก็ตาม เราก็ละอยู่ ไอ้จิตเราก็ต้องรู้จิตด้วยว่าจิตของเราที่อยู่นี่ มันเศร้าหมองหรือไม่ ถ้ามันเศร้าหมอง ไม่ต้องไปหาเรื่องมันก็ละตัวเศร้าหมองนั่นแหละ และธรรมก็คือว่าที่เกิดกับกายกับจิตเราเรียกว่าธรรม มันวนเวียนอยู่ในนั้นแหละกายเวทนาจิตธรรม อันนี้ <coughs> สัมมาข้อ8สมาธิมรรค นี่ฌานสี่ของเรามีอยู่ดีไหมสมบูรณ์ไหม ที่เราถอยมาทำวิปัสสนานี่ ฌานสองมากไปหรือฌานสี่มากไป รู้ไหม ต้องรู้ ถ้าไม่ถูกต้องก็ปรับปรุงเสีย เมื่อขึ้นไปแล้วมาถึงนี่แล้ว ตำรวจมรรคเสร็จแล้วไม่มีอะไร ก็เลี้ยวทางซ้าย <coughs> ไม่ต้องถอย ขึ้นไปอาเนญจะธรรม อาเนญจะธรรมแปลว่าธรรมที่ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวั่นไหวทั้งนั้น ก็ เกสาโลมาไปบ้าง แล้วก็ทำธาตุ ทำลายธาตุตั้งรูปทำลายรูป ที่เคยบอก ชุ่มชื้นธาตุน้ำอบอุ่นธาตุไฟเคลื่อนไหวธาตุลม ถอยหลังลมดับไฟดับน้ำเน่าดินพัง ทำช้าๆนึกที่จิตให้เห็นด้วยว่าเป็นเช่นนั้น ให้เกิดมโนภาพขึ้น <coughs> ทำอย่างนี้แล้วคราวนี้ก็ ทำลายรูป เอาผมออกขนออกเล็บออกฟันออกเนื้อออกเอ็นออกกระดูกออก เอาแค่นั้นแค่เจ็ด ออกแค่แปด เอาหนังออกเนื้อออก เนื้อออกเอ็นออกกระดูกออกแค่แปด แค่เจ็ดก็ได้ เอาเนื้อออกเอาเอ็นออก แค่นั้นก็ได้ แล้วก็ตั้งรูป ตั้งรูปก็ รูปโครงกระดูกไม่อยู่แล้ว เอาเอ็นเข้าเอาเนื้อหุ้มเข้า เอาหนังผิดเข้าเอาเล็บเอาผมเอาขนเอาเล็บทวนกลับตั้ง เรียกว่าตั้งรูป ตั้งรูปทำลายรูป ตั้งธาตุทำลายธาตุ ทำอย่างนี้ผลอยู่อย่างนี้ขึ้นไปถ้ามันถึงอเนญธรรม ทำอเนญธรรมนั้นคล้ายกับโพชฌงค์ที่สุด ลงเวลาจะลงอเนญธรรมนั้นมันเหมือนกับมุดข้ามลอดช่องรั่วหนามไปเลย บางทีเวทนามันก็เกิดมากแล้วก็มันก็ดับ มาพ้นไปแล้วที่อเนญธรรมจะแจ้งจ้า เหมือนกับทำโพชฌงค์ สบายมากเบาหวิว เมื่อถึงนั้นจะทำแล้วก็อย่าหยุดอยู่ตรงนั้นขึ้นไปโคตรภู โคตรภูนั่น ไม่ต้องเจริญอะไรก็ได้ โยกกันไปเฉยๆ หรือจะว่าเกสาโลมาไปบ้างก็ได้ ทำธาตุก็ได้ มันขึ้นไปไม่นานถ้าขึ้นไปมันโยกทีหนึ่งหยุดสองทีหยุดนี่ต้องโยกให้หยาบเข้า แล้ว ถ้ามันโยกไปโยกไปแล้วมันโยกอ่อนลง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 แล้ว มันหยุดเอง นั่น ถึงละถึงสุด และจะมีนิมิตข้างหน้าเห็นแม่น้ำหรือเห็นกำแพง อะไรเหล่านี้แบบขวางกั้นอยู่ นั่นความหมายถึงโคตรภู คือฝั่งแม่น้ำฝั่งโน้นหรือฝั่งกำแพงฝั่งโน้น สมมติว่าเป็นพระนิพพาน ความจริงพระนิพพานมันไม่มีโลกมีที่อยู่หรอก แต่เป็นสมมุติ ที่รูปนิมิตมันเกิดมาให้เห็น เราทำอยู่อย่างนี้ขึ้นไปตั้งแต่ต้นขึ้นไปจนถึงโน้น ให้นั่งอยู่หยุดอยู่ให้นานตรงโคตรภูอย่ามีจิตน้อมไปหน้าน้อมไปข้างหลัง อย่านึกอยากได้ข้าวพระนิพพานหรืออะไรไม่ได้เป็นอันขาด หรือไปนึกกลับหลังก็ไม่ได้เป็นอันขาด ให้ตั้งจิตเป็นอุเบกขาเฉยอยู่ตรงนั้น ถ้ามันพอใจในความเฉยก็ละความเฉยนั้นเสีย ถ้าพอใจในความสุขก็ละสุขนั้นเสีย คือหมายความว่าไม่มีภวาสนาถ้าน้อมจิตไปว่าอยากเข้าพระนิพพานก็เป็นภวาสนา ถ้ามันเกิดเวททุกขเวทนาขึ้นมาก็เป็นวิภวาสนา ตรงนี้มันเป็นวิภวาสนากับภวาสนามากที่สุด นี่อาจารย์ได้ทำอยู่อย่างนี้แม้แต่รูปต่างๆเสียงต่างไม่มีไม่เห็นทั้งสิ้น เป็นเวลา1 ปีเต็ม จนไม่คิดเอาอะไรแล้วทั้งสิ้นไม่เอาพระนิพพานอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นแล้ว เราไม่รู้ไปทางไหนแล้วตอนนี้ แต่ว่านั่นแหละที่เราที่มันไม่มีอะไรถ้าเรียกว่าสันติ ต้องราบรื่นเป็นแผ่นกระจกจิตของเรา มันจึงจะไปพระนิพพานได้ นี่เป็นหลักของธรรมะในการปฏิบัติ อย่าหลงอย่างง อย่าหยุดอยู่กับที่ แต่ใครรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าทำทุกหมวดที่ผ่านกันไปนั้น ยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อย เราต้องต่อสู้กับความหนัก มันมึนมันงงอะไรทุกอย่างเลย ต้องต่อสู้ จะไปทำแช่อยู่ข้างล่างนั้น มันไม่ก้าวไปข้างหน้า ต้องสู้ต้องขึ้นไป ต้องเป็นนักความเพียรที่ มีความอดทนมาก จึงเราจะพบของจริงได้ ที่อาจารย์กระทำมานั้น ตอนที่ว่ามันไม่มีอะไรเลย7 เดือนไม่มีแล้ว เพราะ7 เดือนมันข้ามไม่ได้แล้ว ก็ทอดอะไรไปหน่อยแต่ก็ปฏิบัติสม่ำเสมอไม่บกพร่อง ไม่มีก็ไม่มีเข้าไปออกเข้าออกเข้าออกตั้ง3 ครั้งก็มีในชั่วขณะที่นั่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ทำอย่างนี้ แต่ถึงเวลาที่มันจะข้ามจะพ้นได้มันมีเหตุกลางวัน จะทำให้เราต้องโกรธได้ แต่เราก็ตัดละได้ไม่โกรธ เพราะใครก็ตามที่ผ่านทำเพื่อชงแล้ว ที่จะโกรธนั้นยาก ยิ่งถ้าถึงอเนญธรรมแล้วเป็นแน่นอนไม่มีโกรธเลย ไม่มีโกรธรู้โทษเด็ดขาด อย่างนั้นให้ผลกันไป อย่าคิดว่านั่งพอเจอเวทนาหนี พอพบสุขเวทนานั่งแช่อิ่มผิดตรงนั้นนะ ถ้าสุขแล้วละมันไม่ดับสุขออกได้ออกได้เลย แต่ถ้าทุกข์นั้นถ้าทุกข์ไม่ดับ ต้องไม่ออก จึงจะใช้ได้ จบเลย